ครับก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับช่อง Untitled Biker นะครับ วันนี้เราจะมาติดตั้งอุปกรณ์สำหรับนักเดินทางนะครับสายทัวริงนะครับ ก็จะมีตัวแตรนะครับของ MOCC ตัวนี้นะครับซื้อมาในราคาหลักร้อยบาท ก็เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่า จะติดตั้งเอง นะครับ แล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง โอเคไปดูกันครับ
ครับก็เริ่มจากการ ถอด กิ๊บนะครับ ที่ล็อกข้างในนะครับก็จะมีหนึ่งตัวแล้วก็มี สกรูนะครับตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปิดเจ้าตัวกล่องนะครับเก็บของด้านหน้านะตรงนี้ก็จะมีกิ๊บแล้วก็มีสกรูอยู่เหมือนกันนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับแบบที่ผมทำนะฮะยังไม่ต้องงัด เฟรม ข้างบนลงมานะครับให้ลงมาดูเจ้าตัวแก้มนะครับตัวแก้มสีดำๆ อันชิ้นเล็กนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีสกรูอยู่หนึ่งตัวนะครับด้านใต้นะฮะต้องส่องเข้าไปนะครับ ก็จะเจอนะครับขันออกมาให้เรียบร้อยนะครับ พอถอดเจ้าตัวแก้มสีดำออกไปแล้วนะครับเราก็จะเจอสกรูนะครับสีเงินนี้อีกสองตัวนะครับ ก็ขันสกรูออกนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ลืมไม่ได้ครับก็คือกิ๊บสีดำตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ค่อยๆงัดเฟรมออกมานะครับ ก็ถ้ามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับสำหรับงัดก็จะช่วยให้งัดได้ง่ายขึ้นนะฮะ พอเรางัดเฟรมออกมาได้แล้วนะครับก็ต้องปลดในส่วนของสายไฟออกหนึ่งเส้นนะฮะ
ครับตอนนี้เราก็ถอดเฟรมด้านหน้านะครับ ของเจ้าตัว ADV350 ออกแล้วนะครับก็ต่อไป จะทำการ เปลี่ยนนะครับเจ้าตัวแตรนะครับตัวนี้ นะครับกับตัวใหม่ที่เราซื้อมานะก็ต้อง ไล่สายไฟกันนิดนึงนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะสำเร็จหรือเปล่า ตอนนี้ก็ทำมาครึ่งวันนะครับ ยังติด แตรไม่ได้นะก็ ต้อง modify ที่จับนิดหน่อยนะครับ อันนี้คือชุดที่มากับแตรอันนี้ชุดที่ ยึดแตรตัวเก่านะผมก็เอามาทำเป็น ตัวจับแบบนี้เนาะ ก็มีใส่สกรูตัวนี้เพิ่มเข้ามา เพื่อให้มันได้องศา ก็เดี๋ยวน่าจะได้นะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทำการยึดชุดแตรนะฮะ กับตัวจับที่ modify เนาะเข้ากับตัว ตัวจับอันเดิมนะครับ ฐานอันเดิม โครงอันเดิมของแตรอันเดิมนะ แล้วก็ จะเสียบสายแล้ว นะครับ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะ เพราะว่า มันแคบมากนะครับผม โอเค แล้วก็ เสียบขั้วของอันเดิมเข้าไปแล้ว โอเค ทีนี้เรามาดู มาฟังเสียงกัน นะฮะ อันนี้คือเสียงแตรใหม่เนาะ ก็ ฟังดูทุ้มกว่าอันเดิมเยอะนะครับ ใครที่ ไม่ชอบเสียงแตรเดิมของรถก็ลอง ซื้อลองหามาเปลี่ยนดูได้นะฮะ ไม่ยาก แต่หมดไปครึ่งวัน โอเคครับ ก็สรุปแล้วนะครับวันนี้แตรที่เปลี่ยนไปก็ โอเคนะครับ เสียงดังมากนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นหนึ่งอย่างนะครับ แล้วก็วันนี้คงจะต้องลากันไปเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ อยากติดตาม นะครับ Untitled Biker ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ